เงินรวบเงินเจ็ดแปดแสน ในคุก
โอ้ย
เจ็ดแปดแสนปุ๊บ
หน้าเสือตรงนั้นนะที่เรารวบมา
ครับ ครับ แล้วคนที่อยู่ยุคนั้นจะรู้ว่าแป๊บเดียวเราวิ่งมาหน้าแดนกันเอาตังค์ไปซ่อนผู้คุมแม่งมากะ ทำงานช่วยชีวิตยังไม่มีใครมาปล้นในคุกเลยแม่งมีปล้นนอกไอ้เหี้ยบังมัดมาทีเดียวแม่งปล้นกันในคุก
โอ้โหจะบอกว่าระยะเวลาที่เขาอยู่คุกกันมาเนี่ยไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ไม่มีครับผมเข้าไปได้ห้าวัน
โอ้โหเนี่ยฮะ
เราโทษตลอดแล้วแล้วอีกไม่รู้อีกอีกกี่คดีไม่รู้จะได้ออกเปล่าก็เลยวัดแม่ง
แล้วปล้นเราก็ไปทั้งตัวนะฮะ
ผู้คุมก็ไอ้บังเอามาคืนหน่อยคืน
อืมเรียกเราไปคุย
บอก ไม้ก็ทำไปแล้วไปคืนราคาเดียวกันเด็กไม่ขึ้นเดี่ยวอยู่แล้วถูกไหมคุยไปคุยมาก็ถ้าเอาเด็กขึ้นเดี่ยวผมก็ข้างนอกก็วุ่นแน่เลยในข้างในมีบ่อนได้ไง
อืม อ๋อ
เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เขาขอกลับไปสามแสนแล้วก็เหลืออยู่ห้าแสนก็แบ่งกันแล้วก็ไม่ไม่ต้องขึ้นเดี่ยวไม่ต้องขึ้นเลยจบไปตรงนั้น
โอ้โห นี่นะครับนี่คือหัวสมอง
ครับ
ของ